สวัสดีครับก็แบ่งปันกันนะครับการจับคอร์ดการจำคอร์ด แบบรวบยอดสั้นๆดีกว่านะครับก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้ โน้ตกีตาร์นะครับโน้ตดนตรีสากลเนี่ยนะครับกีตาร์เป็นดนตรีสากลเนาะนะครับมันจะแทนด้วย คอร์ดเนี่ยนะครับจะแทนด้วยพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ A ไปจนถึง G นะครับ A B C D E F G นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีเจ็ดตัวก็เหมือนโดเรมีฟาซอลลาทีนั่นแหละนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับเป็นเป็น คำเรียกนะครับแทนโน้ตตัวนั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับการตั้งสายก็ จะมี โน้ตประจำสายนะครับ E B G D A E นะครับ การจับคอร์ดในวันนี้อันดับแรกก่อนนะครับจะมาคุยถึงเรื่องการจับคอร์ด ในฟอร์มของใช้โน้ตหลักคือโน้ตสายที่หกเป็น root ตัวหลักนะครับจะใช้แบบฟอร์มในการจับ เหมือนการจับคอร์ด F นะครับ อาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่เริ่มฝึกหัดนะแต่มันใช้ได้ ตลอดกาลนานเทินเลยนะ <laughs> จับแบบนี้นะ ก็ฟอร์มเต็มมือแบบคอร์ด F นะแบบเหมือนถ้าเรากางดูในตารางคอร์ดมันก็จะบอกเลยนะครับว่ามันจะใช้ทั้งหมดสามช่องสามเฟสเต็มๆเลยนะครับเห็นคอกีตาร์ไหมนะแบบนี้นะครับ ก็คือลักษณะ นิ้วชี้นะทาบลงไปทั้งหมดนะครับนิ้ว นิ้วกลางอยู่สายสามช่องที่สองมา นิ้วนางอยู่สายที่ห้าช่องที่สาม นิ้วก้อยอยู่สายสี่ช่องที่สามเป็นแบบนี้นะครับมันคงจะไม่ได้อินเสิร์ตภาพเข้าไปเนาะนะครับแต่ก็ให้ดูแบบนี้นะแบบคอร์ด F อะนะครับนะ นิ้วชี้ทาบนิ้วกลางสายสามช่องสอง นิ้วนางสายที่ห้า ช่องที่สามนะครับและนิ้วก้อย อยู่สายที่สี่ช่องที่สามนะครับจับไปให้หมดแบบนี้นะครับ คนจับใหม่ๆอาจจะจับ แบบนี้ก็ได้ก็ก็ไม่ผิดแต่มันจะไม่ได้รูทตัวหลักคือสายโน้ต เสียงต่ำสุดของมันนะครับเป็นโน้ตตัวก็ถือว่าเป็นเสียงเบสนะครับ รูทตัวหลักนี้ดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับจับแบบคอร์ด F เอ่ออย่างที่บอกนะครับสาย อ่าสาย ที่หกสายเปล่ามันเป็น E ใช่ไหม จับลงไปเป็นคอร์ด F แล้วทีนี้เราต้องมาเข้าใจในเรื่องของ ตัวโน้ตแล้วแหละว่ามันเรียงลำดับยังไงนะครับ E E ต่อไปก็เป็น F ใช่ไหมนะครับ E F กดลงมาช่องที่หนึ่ง เป็น F นะครับ ข้ามมาช่องที่สามจะเป็น G มา G มันมันถึง G นะ G เสร็จมันจะกลับมา A อีกขยับมาช่องที่ห้าเป็น A มา ดีดดีดเปล่าเป็น E ใช่ไหมกดลงไปช่องที่หนึ่งเป็น F ช่องที่อ่าสามเป็น G ช่องที่สี่เป็น A ช่องที่ห้าเป็น B นะครับ B แล้วก็มา C นะครับ B แล้วก็มา C แต่โน้ตสากลนะครับหรือว่าเครื่องดนตรีกีตาร์เบสอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีอยู่สอง มันจะมีอ่าอยู่สองโน้ต เขาเรียกว่าอะไรอธิบายยังไงให้มันเข้าใจง่ายว่า อ่า B มา C มันจะช่องเดียวมันจะติดกัน นะครับ B มา C นะมันจะติดกันกับอีกตัวหนึ่งคือ E กับ F ไอ้สองตัวเนี้ยมันมันจะไม่ได้ห่างกันหนึ่งช่อง มันมันจะไม่ได้ห่างกันเนี่ยมันจะห่างกันครึ่งหนึ่งก็คือช่องเดียวมันจะไม่ได้ห่างกัน หนึ่งเสียงเต็มนะครับ เข้าใจถูกปะเนี่ย อธิบายเองก็ยังงงเองนะ <laughs> เอางี้ดีกว่าอ่า E ดีดเปล่ากดมาช่องที่หนึ่งเป็น F นะอันเนี้ยติดกันนะ แต่ระหว่างโน้ตอื่นๆมันจะห่างกัน สองสองสองช่อง <laughs> วิบัติเลยกูนะนี่แหละ E เอ่อ F G นะห่างกัน G A เนี่ยห่างกันแบบนี้มา A B นะ ห่างกันอย่างนี้ แต่ไอ B กับ C เนี่ยมันติดกัน นะมันมันมันจะมันไม่ได้ข้ามมาแบบนี้นะติดกันอย่างนี้ นะมีสองตัว มี E กับ F และ B กับ C ที่มันติดกันสองตัว ดังนั้นเมื่อเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วเรามาจับในรูทของฟอร์มแบบนี้ฟอร์มแบบคอร์ด F ผมเรียกแบบนี้ดีกว่าคือใช้ root สายหกเป็นหลักนะครับเราจะ ใช้นิ้วชี้เนี่ยเป็นจุด mark โน้ตแล้วกันว่าถ้าตำแหน่งนิ้วชี้อยู่ตรงสายไหนจะเป็นคอร์ดนั้นๆอันนี้ก็เป็นคอร์ด F ไง ช่องที่หนึ่งเป็นคอร์ด F มาช่องที่สามเป็นคอร์ด G แล้ว มามาจับเหมือนเดิมนะแค่เพียงขยับมาช่องที่ห้า ฟอร์มเดิมก็กลายเป็นคอร์ด A เปลี่ยนคอร์ดแล้วนะขยับมาช่องที่เจ็ด กลายเป็นคอร์ด B แล้วนะขยับมาช่องที่แปด กลายเป็นคอร์ด C แล้วขยับมาช่องที่ เอ่ออะไรวะ สิบ เป็นคอร์ด D แล้ว ขยับมาช่องที่สิบสอง เป็นคอร์ด E มานะครับจับแบบเดียวแต่ขยับแค่เลื่อนตำแหน่งมันก็เปลี่ยนคอร์ดแล้วใช่ไหม น่า ไม่ยาก เห็นไหมจับแบบนี้เป็นคอร์ด F เลื่อนไปแบบนี้มันก็กลายเป็นคอร์ด E อะดินะความจริงคอร์ด E มันมันก็จับเหมือนกันแบบคอร์ด F อะแหละแต่ทีนี้หัวกีตาร์มันสุดตรงนี้แล้วไงอ่ามันก็เหมือนแบบนี้แหละ นะแต่มันจับมันก็เหลือแค่นี้ กลายเป็นคอร์ด E มา E F G A B C D E เห็นไหมได้ครบทุกคอร์ดแล้ว นะได้ครบทุกคอร์ดแล้วแหละนะครับเป็นเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ได้อย่าไป ใช้วิธีการจำแบบต้อง มาดูตารางคอร์ดทั้งหมดเลยมันแบบนั้นมันก็ล่าช้าไปนะครับถ้าเข้าใจในส่วนนี้มันก็จะกลายเป็นความรู้รวบยอดไปนะ นี่คือคอร์ด ถ้าในภาษาพูดทางทฤษฎีดนตรีเนี่ยเขาเรียกว่าคอร์ด major นะคอร์ด major ก็คือถ้าใน ลักษณะของการเขียน อยู่ในหนังสือเพลงหรือว่าใน ที่อื่นๆก็จะเขียนเป็นตัวโดดๆ F ก็คือ F เปล่าๆนะครับ G ก็คือ G เปล่าๆ A ก็คือ A เปล่าๆคือมีตัวเดียวนะครับแต่ถ้าในคอร์ดที่มันเป็น มีตัว M เล็กห้อยตามท้ายอย่างเช่น A ตัวใหญ่แล้ว มี M ห้อยอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่า A minor นะครับ คอร์ด minor มันจะมีทางคอร์ดหลักๆอยู่สองอย่างก็คือ major กับ minor นะครับ minor ก็ไม่ยากเลย minor ก็จับฟอร์มฟอร์มแบบนี้แหละ ในลักษณะของฟอร์มนี้นะก็จะให้มันเป็นคอร์ด minor แค่ปล่อยนิ้วกลางออกเท่านั้นเองน้ำซุ้มเสียงก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นจับแบบนี้ในช่องที่ห้าใช่ไหมจับลงไป อ่าเอานิ้วกลางออกยกนิ้วกลางยกตำแหน่งนิ้วกลางออกเป็นแบบนี้ อ่านิ้วอื่นๆอยู่ที่เดิมนะนะครับมันก็จะซุ้มเสียงก็จะกลายเป็นคอร์ด minor ไปนะครับอย่างจับเต็มๆมันเป็น A A major ตรง ปล่อยนิ้วกลางออกเป็น minor แล้ว เห็นไหม ซุ้มเสียงก็จะเปลี่ยน จับแบบนี้ในช่องที่สามเป็น G มา G ปล่อยนิ้วกลางออกมันเป็น G minor แล้วเนี่ย จับแบบนี้ในช่องที่เจ็ด มันเป็น B คอร์ด B ปล่อยนิ้วกลางออก เป็น B minor แล้วแม่ หลายๆคอร์ดเลยนี่นะครับจับแบบนี้ จับแบบนี้อ่าเป็นคอร์ด E ใช่ไหมฟอร์มแบบนี้ ปล่อยโซนนิ้วกลางออกกลายเป็น E minor แล้ว ไม่ E M อ่ะนะจับแบบนี้ก็เป็นแบบนี้แหละไอตัวเดียวกันนะ F minor G minor A minor B minor C minor D minor เห็นไหม ได้ครบหมดแล้ว หลักๆพื้นฐาน เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมในเรื่องของคอร์ดเซเว่นคอร์ด sus ทู sus โฟร์คอร์ดอะไรต่างๆคอร์ด major เซเว่น คอร์ด diminished มันกระจายไปอีกเยอะนะครับแต่พื้นฐานที่ใช้จริงๆหลักๆในการสร้างดนตรีก็มีไอ้พวกคอร์ด major กับ minor นี่แหละนะครับเป็นเป็นทางหลักเป็น หลักๆนะครับถ้า คนต้องดูคอร์ด ตีคอร์ดอ่านหนังสือเพลงหรือว่ากำลังฝึกเริ่มต้น เล่นเพื่อความสนุกสนาน ก็จำหลักการแบบนี้ไปใช้ไป adapt ไปปรับปรุงใช้ มันง่ายต่อการต่อการ เปลี่ยนคอร์ดเราไม่ต้องไปนึกแบบว่าอะไรอย่างนั้นเราเราเข้าใจตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดตารางคอร์ดนะครับเข้าใจ เพียงแค่ว่าจับแบบไหนจับแบบนี้ เข้าใจโน้ตบนสายตำแหน่งโน้ต ดีดสายเปล่าเป็น E นะสายหกนะครับ กดช่องที่หนึ่งเป็น F ช่องที่สามเป็น G ช่องที่ห้าเป็น A ช่องที่แปดเป็น B ช่องที่ ช่องที่เจ็ดเป็น B ช่องที่แปดเป็น C ช่องที่สิบเป็น D นะครับ แล้วไปช่อง สิบสองก็กลายเป็นโน้ตตัว E นะครับ เหมือนกับดีดสายเปิด อ่า แบบนี้นะครับ พื้นๆสู้ๆครับ ง่ายๆ เข้าใจไหม <laughs> ผมผมพูดเองผมยังงงเองเลย พยายามทำความเข้าใจเอาเด้อ